เปิดโลกรับข่าวสาร
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับ ครอบครัวข่าวเด็กในเบรกที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับ ครอบครัวข่าวเด็กของเราเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับแพนด้ามาฝากกัน โอ้โห เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าตอนนี้นะครับปันได้ยินข่าวมาว่ามีกองทัพแพนด้าเนี่ยออกมาอาละวาดกันเต็มเมืองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะปิงปิงก็ได้ยินนะคะว่าที่แพนด้าออกมาอาละวาดเต็มเมืองก็เพราะมาปกป้องเพื่อนสัตว์ป่านั่นเองล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่ชิโกะพูดถึงนี่นะคะ คือตุ๊กตากระดาษแพนด้าค่ะ ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อรณรงค์ปกป้องสัตว์ป่าค่ะ เรื่องราวของแพนด้าในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไต้หวันทำให้มีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจ และเดินทางไปชมความน่ารักของโมเดลแพนด้ากระดาษกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัว ที่ถนนเกอตากาลันในกรุงไทเป ที่ถูกนำมาจัดแสดงขึ้น เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พิทักษ์ปกป้องสัตว์ป่าที่จะใกล้สูญพันธุ์ขององค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องดูแลธรรมชาติและทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมนุษย์สำหรับโครงการรณรงค์ที่กรุงไทเปนี้ เป็นผลงานการแสดงของโปโลกองชองศิลปินชาวฝรั่งเศส เพื่อเรียกร้องให้ผู้คนหันมาตระหนักถึงการอนุรักษ์หมีแพนด้าที่มีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
ครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลาของช่วงสนุกอุตลุดกันแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับน้องจะอีจะพาเราไปดูเกี่ยวกับความลับของสัตว์กันจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สนุกอุตลุด สวัสดีค่ะก็ถึงเวลาของจ๊ะอีในช่วงสนุกอุตลุดมาแล้วค่ะ สัตว์แต่ละชนิดแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะคะ แล้ววันนี้นะคะจ๊ะอีก็จะมีเรื่องลับๆของสัตว์ห้าชนิดมาบอกกันค่ะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ จะมีเรื่องลับๆอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สัตว์ชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือสัตว์ที่เราเจอกันแทบทุกวันนั่นก็คือหมาและแมวนั่นเองค่ะ ใครจะไปรู้นะคะว่าลายเส้นและแนวขนของหมาและแมว จะเป็นลายที่เฉพาะตัวที่สามารถบ่งบอกความเป็นตัวตนของมันได้ เช่นเดียวกับลายนิ้วมือของคนนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดที่สองก็คือโลมา เป็นสัตว์แสนน่ารักและฉลาดด้วยค่ะ แต่ความลับของมันก็คือเวลามันหลับ มันใช้สมองเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะมันต้องหายใจโดยการสั่งการจากสมอง และมันยังเปิดตาไว้ข้างหนึ่ง ตลอดเวลาพักผ่อนด้วยล่ะค่ะ สัตว์ชนิดที่สามก็คือหอยทาก เป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียวกัน สามารถหลับนอนในกระดองได้ถึงสามปี หากตามันหลุดมันก็สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ มาต่อกันที่สัตว์ชนิดที่สี่เลยนะคะ ก็คือกระรอกนั่นเองค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากระรอกมักจะฝังเมล็ดพืชไว้ตามที่ต่างๆ แล้วลืม จนทำให้เมล็ดงอกงามกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่รักธรรมชาติจริงๆเลยล่ะค่ะ และสัตว์ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือเสือโคร่ง ลวดลายที่เราเห็นกันบนตัวของมันนะคะ เป็นลวดลายที่เกิดจากผิวหนังนะคะ ไม่ใช่ขนอย่างที่เราเข้าใจกันค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ สัตว์แต่ละชนิดก็มีเรื่องลับๆที่แปลกมากเลยสินะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเจ๊อีในช่วงสนุกอุตลุดแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่วันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมติดตามน้องฟ้าใสกันนะคะ ว่าจะมีข้อคิดอะไรมาสะกิดใจพวกเรากันหรือเปล่าครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาตีห้าสามสิบห้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ข้อคิดสะกิดใจ สวัสดีค่ะ ข้อคิดสะกิดใจกับน้องฟ้าใสมาแล้วค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสขอเสนอสุภาษิตคำว่า เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน หมายถึงการพยายามเก็บหอมรอมริบจนสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เมื่อเราอยากได้ของเล่นอะไร เพื่อนๆก็ลองเก็บเงินหยอดใส่กระปุกออมสินแล้วซื้อด้วยตนเองดูนะคะ คิดดีทำดีชีวิตจะสดใส แล้วกลับมาพบกันใหม่กับน้องฟ้าใสในช่วงข้อคิดสะกิดใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เปิดโลกรับข่าวสาร เติมเต็มจินตนาการ รู้ทันทุกเหตุการณ์ ตอนรับเช้าวันใหม่